สวัสดีครับเจ้าเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันนะครับเราไปดูด้วยกันวันนี้ห้าคู่นะครับในคืนวันอังคารครับที่เก้ากันยายนนะครับมีฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับโซนยุโรปด้วยกันนะครับห้าคู่ครับเรามาดูคู่แรกครับบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาครับพบกับทางด้านออสเตรียครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับบอสเนียเพิ่งบุกไปถล่มซานมาริโนหกต่อศูนย์ครับส่วนออสเตรียก็ฟอร์มดีชนะมาสามเกมติดครับล่าสุดชนะไซปรัสมา หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ถ้าดูฟอร์มโดยรวมแล้วออสเตรียนั้นดีกว่านะครับแต่ว่าบอสเนียนั้นก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะสี่แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนะครับดังนั้นเกมนี้บอสเนียเล่นในบ้านครับเชื่อว่าไม่ง่ายครับสำหรับออสเตรียครับไม่ง่ายครับก็เชื่อว่าบอสเนียน่าจะอย่างน้อยยันเสมอออสเตรียได้ครับเกมนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อมาครับจะเป็นเกมระหว่างนอร์เวย์ครับที่จะพบกับมอลโดวาครับคู่นี้นอร์เวย์ครับชนะมาห้าเกมติดนะครับล่าสุดเฉือนชนะฟินแลนด์มา หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนทางด้านมอลโดวาแพ้อิสราเอลมาศูนย์ต่อสี่ในเกมล่าสุดครับและมอลโดวานะครับแพ้มาห้าเกมติดแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้นอร์เวย์เหนือกว่าเยอะนะครับถ้าพวกเขาจัดทีมชุดใหญ่ลงสนามเต็มที่เนี่ยก็ต้องบอกว่านอร์เวย์นั้นมีโอกาสที่ยิงใส่ทางด้านมอลโดวาขาดครับคู่นี้ก็มองว่านอร์เวย์น่าจะชนะมอลโดวาครับประมาณสามประตูต่อศูนย์เป็นอย่างน้อยครับคู่ต่อมาครับฮังการีกับโปรตุเกสนะครับคู่นี้ก็ถือว่าสูสีครับเกมล่าสุดฮังการีบุกไปเสมอไอร์แลนด์มาครับ สองสอง ส่วนโปรตุเกสบุกชนะอาร์เมเนียห้าต่อศูนย์ครับผลงานของโปรตุเกสดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยิงประตูเยอะด้วยช่วงหลังส่วนฮังการีสองเกมล่าสุดก็ดีเหมือนกันครับไม่แพ้ใครนะครับเกมเริ่มเหนียวแน่นขึ้นแต่เกมนี้ต้องบอกว่าไงโปรตุเกสก็ดีกว่าทุกตำแหน่งครับและสถิติที่เจอมาหลังๆเนี่ยก็เป็นโปรตุเกสที่ชนะมาสามเกมติดนะครับในการเจอฮังการีครับดังนั้นคู่นี้ก็มองว่าโปรตุเกสมีโอกาสจะบุกมาชนะฮังการีได้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ต่อมาก็ฝรั่งเศสครับจะเจอกับทางด้านไอซ์แลนด์ครับคู่นี้ฝรั่งเศสชนะมาสองเกมติดนะครับชนะเยอรมนีมา สองศูนย์ และบุกชนะยูเครนมา สองศูนย์ นะครับส่วนไอซ์แลนด์ล่าสุดถล่มอาเซอร์ไบจานหนึ่งห้าต่อศูนย์ครับถ้าดูฟอร์มโดยรวมแล้วฝรั่งเศสก็ยังดูดีกว่านะครับเกมนี้ในบ้านฝรั่งเศสด้วยครับก็ไม่ได้เป็นปัญหาครับฝรั่งเศสก็น่าจะเปิดเกมรุกปูพรมใส่ไอซ์แลนด์ครับแล้วก็น่าจะถล่มเอาชนะไปได้ครับสามประตูต่อศูนย์เป็นอย่างน้อยครับคู่สุดท้ายครับเซอร์เบียครับได้ในบ้านพบกับอังกฤษครับเซอร์เบียห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับชนะสามเสมอสองเกมล่าสุดบุกชนะรัสเวีย หนึ่งศูนย์ ครับส่วนอังกฤษนั้นก็ห้าเกมหลังสุดแพ้เกมเดียวครับชนะสี่เกมครับเกมล่าสุดชนะอันดอร่าไป สองศูนย์ แบบว่าก็ต้องเหนื่อยหน่อยครับเพราะว่าเกมรับของคู่แข่งอันดอร่านั้นถือว่าทำไม่ได้ดีนะครับทำให้อังกฤษยิงได้แค่สองประตูครับและเกมรุกของอังกฤษก็ยังดูไม่ลงตัวไม่ว่าจะมีตัวเลือกเยอะก็ตามครับแต่ก็ตามอังกฤษไม่กลัวครับเวลาเจอทีมที่เกรดดีหน่อยหรือสูสีขึ้นมานะครับอังกฤษก็จะทำได้ดีครับฉะนั้นเกมนี้ก็มองว่าอังกฤษมีโอกาสบุกไปชนะเซอร์เบียได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับและนี่ก็เป็นทรรศนะบอลของวันนี้ครับ